เต็ม
เส้น
เส้นขนมจีนตำมี่ค่ะ ห่อละ9 บาท อยากกินก็ทักมาเลยจ้า
พุ่นล่ะ
พันยังไงวะ พันไหนวะ
เดี๋ยว
เลิศ
เท่าไหร่ ค่าหยัง
บ่ของบ่ค่าเลยเนาะ
ไอ้หมวนนี่ไง ไม่ได้ไปลองเด้อ แซ่บ
มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน
กินผู้เดียวเนาะ ผมไล่แตกมันอยู่ มาพี่น้องมา
ตำซั่วหอยแครงค่ะ อื้อหือ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องจ้า นี่ วันนี้ได้ถุงใหม่มาค่ะ ไซส์ 500 กรัม ไปไหนดีคะ
เอาเลยค่ะ โอ้ อุ้ย นี่นะนี่ โอเค โอ้ พี่น้อง มัก ผมมักเจ้านี่ แคบหมูแซ่บๆ
พริกกี้บิดค่ะทุกคนค่ะ แคบหมู
พี่น้อง
เต็ม เส้นขนมจีนตำมี่ค่ะ ห่อละ 9 บาท อยากกินก็ทักมาเลยจ้า
ผักผงชูรส อ่อนๆ อยู่ มันจะหอมปลูกเอง
เส้นขนมจีนอะไรคะ
แซ่บแฮง
เป็นมื้อนี้เป็นเอา
ฝนสิตกนะ
หืม
ฝนสิตก ตกเลยทีหนึ่ง บ่แห้ง พันธุ์สื่อขนมจีนที่บ้านนะ พุ่นล่ะ
พันยังไงวะพันใดวะ
เดี๋ยว
เลิศ
บ่ได้ ค่าหยัง
บ่ของบ่ค่าเลยเนาะบุ้
บ่
ย พันไปเลยจ้ะ
ใส่คำใหญ่ๆหลดนะ หอยใหญ่ๆเส้นคำใหญ่ๆม้วนใหญ่ๆ ไม่ได้ไปลองเด้อแซ่บ
จะแซ่บใช่ปะ
แบบแห้งงัว กินทั้งสองอย่างทีเดียวนะ
เอา เอาขึ้นมาไหนก็จับวะ มาจากพี่น้องจ้ะหอยแครง กับเส้นขนมจีน พันไปเลยค่ะ มาจ้ะแซ่บๆน้ำกัน
ซื้อปลาหน่อย ครับ
เอาแห้งหอน
เงาเนี่ย
กินเลยค่ะ
บ้า ของหมักแต่ก่อนผมสิปลูกผมเนาะ ผมกินผู้เดียวเนาะผมไล่แตกมันอยู่ มาพี่น้องมา แซ่บแห้ง อะไรแซ่บว่าแซ่บแล้วบ่แซ่บบ่แซ่บ
กินขึ้นหน่อย มาจากพี่น้องจ๋า
เต็มปากเลยบ่มัน สองอย่างเลย
แคบหมูก็อร่อย
เส้นที่เบิดไว้เถอะ
หืม หืม
เส้นที่เบิดไว้ใช่ไหม
ห่าวเลยเขาหมดง่ายเนาะพี่น้อง มีแต่คำใหญ่ๆเนาะจ้ะ แซ่บๆพี่น้องจ้า
ลองมือพี่น้องได้คำแบบนี้ กินนึ่งเต้น ได้น้ำปลาแดกนัว
ค่ะ อืมคำใหญ่ให้เจ้าไปเลย
จับเลย
ขนมจีน
นี่แห้งนี่กินน้ำปลาแดก
มาจ้ะแซ่บๆน้ำกัน อืม เหลือกิน แบบ เหงื่อออกน้ำยาอยู่
เห็นมันยาอยากผมก็อยากพี่น้อง ขึ้นไปหาตังค์เลยกินจุเขา
แซ่บนัวแห้งดีกว่า น้ำปลาแดกแบบนัว
สักคุณสอง ตำเมียง
จ้ะ น้ำปลาร้าตำมีแซ่บนัวคนสองว่ะ แซ่บ เบิด เหลือเสร็จหน่อย ฮ้อนก็ฮ้อนเอาก็เอาดิจ้ะมันนี่
มัน
เป็นหน้าฝนเนาะแต่ว่ามันก็เอานะ
ด้วยกัน
อร่อยมากเบิ้งเหงื่อเต็มหนาไปเลย
ผู้ใดรอมึงอีเป็ดแป๊บหนึ่งได้อพี่น้องเด้อถามกันเด้อ กับข้าว
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็แซ่บแฮงจ้ะพี่น้องจ๋าถาดบักใหญ่เบิดคือเก่าจ้ะกินสองคนมันก็บ่เหงาเนาะจ้ะมันก็กินไปคุยไปก็ม่วนจ้ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ